โอมชานติ วันนี้วันที่ 29 เดือนมกราคมปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอเวก บับดาดา คำพูดของอเวกบับดาดานี้ได้พูดในวันที่ 2 เดือนธันวาคมปี 1993 หัวข้อของเมอร์ลีในวันนี้ก็คือเพื่อที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งจงมาเป็นตัวของคุณธรรมเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ผู้บริจาคคุณธรรม วันนี้แม่และพ่ออันไม่มีขีดจำกัดกำลังมองดูที่ลูกๆพิเศษในทั่วทั้งสี่ทิศทาง ความพิเศษอะไรที่ได้ถูกเห็นความพิเศษอะไรที่ถูกเห็นในลูกๆพิเศษ ลูกคนไหนมีความรู้ตลอดเวลาลูกคนไหนรับ สิทธิ์ในอำนาจปกครอง อาณาจักรที่มีอำนาจปกครองตัวเองที่ไม่เปลี่ยนแปลง คือผู้ที่เป็นอิสระจากอุปสรรคตลอดเวลาเป็นโยคีตลอดเวลาแล้วก็เป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลา หนึ่งหยิบมือของดวงญาณในพันพันล้านเท่านั้นที่จะมาเป็นดวงญาณพิเศษเช่นนั้น ลูกนั้นทุกคนได้มาเป็นดวงญาณที่มีความรู้เป็นดวงญาณโยคีและเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมาเป็นสิ่งเหล่านี้ได้ตลอดเวลา ผู้ที่ เป็นผู้ที่ไม่จบสิ้นไม่เปลี่ยนแปลงและสม่ำเสมอเท่านั้นสามารถที่จะมาเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะของลูกประคำแห่งชัยชนะได้ ในยุคบรรจบพบกันบัพตดานั้นได้ให้พรของการคงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงและสม่ำเสมอกับลูกๆทุกคน แต่พวกเขาต่างลำดับกันในการที่จะซึมซับพรเหล่านี้ไว้ในชีวิตของเขาได้ตลอดเวลา ดูซิบาบานั้นมีความรักต่อลูกๆให้พรกับลูกๆที่จะไม่เปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาแต่พวกเขาไม่สามารถซึมซับพรเหล่านี้ไว้ในชีวิตของเขา หนทางง่ายๆที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือการมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลาการมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลาก็หมายถึงการมาเป็นผู้รับใช้ตลอดเวลาและง่ายดายเพราะ ผู้ที่ ง่ายดายเท่านั้นสามารถที่จะอยู่อย่างสม่ำเสมอได้ ผู้ที่ง่ายดายเท่านั้นที่จะสามารถอยู่อย่างสม่ำเสมอได้การเป็นผู้รับใช้ตลอดเวลาหมายถึงการอยู่อย่างเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ได้ตลอดเวลาลูกนั้นเป็นลูกของผู้ประทาน ลูกนั้น คือดวงญาณที่สูงส่งผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดสัญลักษณ์ของการอยู่อย่างเต็มก็คือการเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ได้ตลอดเวลาลูกไม่ใช่ ลูกนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยปราศจากการบริจาคแม้แต่เพียงวินาที ดวงญาณผู้กราบไหว้บูชามากมายนั้นก็ยังมาเป็นดวงญาณผู้บริจาคจากยุคทองแดงแต่ไม่ว่าพวกเขานั้นจะ อยู่ในการบริจาคที่ยิ่งใหญ่มากมายอย่างไรพวกเขาก็จะไม่มาเป็นผู้บริจาคสมบัติอันไม่มีขีดจำกัดได้ พวกเขามาเป็นผู้บริจาคสมบัติที่เสื่อมสลายและสิ่งของที่เสื่อมสลาย ในยุคบรรจบพบการลูกนั้นดวงญาณที่สูงส่งมาเป็น ผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีวันจบและก็สม่ำเสมอให้ถามตัวลูกเองสิบาบาบอกให้ถามตัวลูกเองสิว่าลูกนั้นเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลาไหมหรือว่าลูกนั้นเป็นผู้บริจาคตามเวลาหรือว่าลูกเป็นผู้บริจาคตามโอกาสที่ลูกได้รับ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตอุปสรรคและแต่งงานอยู่กับสภาพที่สมบูรณ์พร้อมของลูกนั่นก็คือได้รับ state หรือสภาพที่สมบูรณ์ของลูกโดยการสวมใส่เกราะของพลังความอดทน ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตอุปสรรคและแต่งงานอยู่กับสภาพที่สมบูรณ์ของลูกก็คือได้รับสภาพที่สมบูรณ์ของลูกโดยการสวมใส่เกราะของพลังความอดทนของลูก เพื่อที่จะแต่งงานนั่นก็คือการได้รับสภาพที่สมบูรณ์ของลูก ให้ละเลิกเกมเด็กๆต่างๆของความประมาทแล้วจงมาเป็นผู้ที่แข็งแรงด้วยพลังของความอดทน พลังของความอดทนนั้นเป็นเกราะ ซึ่ง จะปกป้องตัวลูกเองจากอุปสรรคทั้งหลายเมื่อลูกนั้นไม่ได้สวมใส่เกราะนี้ลูกก็จะเริ่มเปราะบางลูกต่อมาก็จะบอกพ่อถึงสิ่งที่ท่านได้บอกลูก บางครั้งลูกนั้นมีความจริงจังและกระตือรือร้นมากมายแล้วอีกเวลาหนึ่งลูกก็เริ่มท้อแท้ใจเดี๋ยวนี้จงออกจากบันไดขึ้นขึ้นและลงลงแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีความจริงจังและกระตือรือร้นตลอดเวลาแล้ว สภาพที่สมบูรณ์พร้อมของลูกต่อมาก็จะเข้ามาใกล้ลูก คติพจน์ในวันนี้การมีความเมตตาหรือ อยู่กับดวงญาณมากมายด้วยพลังแห่งการจดจำและงานรับใช้คือการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความเมตตา การมีความเมตตากับดวงญาณมากมายด้วยพลังของการจดจำและงานรับใช้คือการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความเมตตาอัจฉะโอมชานติ